ตามไปนะ ปกติว่าจะไปกับกิ๊กอยู่ เมื่อคืนมาถึงขอนแก่น คอมแอร์เจ๊ง เดี๋ยวจะเอาพาสปอร์ตไปทำ QR code ตอนแรกถ้าเรามาถึงเราต้องเอาพาสปอร์ตรถไปทำใบ QR code ก่อนนะครับ ตรงนี้คือร้านอาหารที่มากินประจำนะ เนี่ยครับบรรยากาศ งามหลาย งามหลาย อันนี้เปิดไฟนะครับ ยังมองยากเลยอ่ะ ดูเดี๋ยวฮอดแล้วเด้อเมืองเฟืองครับผม อันนี้คือหาดดอนกลางใหญ่นะครับผม บรรยากาศด้านบนก็ตามที่เห็นเลยนะ ตอนนี้เราก็จะมาไหว้พระขอพรนะครับผม ตามจุด ติดวิวที่เห็นวิวแม่น้ำอะนะเต็ม เดี๋ยวว่าจะข้ามฝั่งไปฝั่งโน้น ตอนนี้มาถึงจุดแวะพักรถกลางทางแล้วนะครับผม รถเยอะจริงๆ ว่าจะไปซื้อของกินไม่ไปละ เดี๋ยวไปซื้อหน่อยดีกว่า หาที่จอดรถโคตรยากเลย ไอ้นี่ยังดีนะ ยังมีคนขยับรถแล้ว ทีแรกนี่มาเต็มเลย ตอนนี้ก็เวลา สามทุ่ม50 นะ ตอนนี้ก็ออกจากมอเตอร์เวย์ แล้วก็มาแวะพักตรงปั๊มปตท.วังน้อย หน้ากล้องมันก็จะมัวหน่อยนะ เพราะว่ามันเจออากาศเย็น ในรถนี่เย็นเจี๊ยบเลย เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องก่อน กลับมาชัดแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้4 ทุ่มแล้วนะ แมว ง่วงนอนแล้วแมวเพิ่งเลิกจากงาน นะ ตามไปนะ ปกติว่าจะไปกับกิ๊กอยู่ ไม่รู้อะไร ไม่รู้เรื่องเลยแมวชอบตาม แมวตาม ตอนนี้ก็ มาถึงอุดรแล้วครับ ตอนนี้อยู่ปั๊มปตท.อุดร ยังไม่เข้าอุดรนะ เพราะว่าจอดล้างหน้าล้างตาก่อน เมื่อคืนมาถึงขอนแก่น คอมแอร์เจ๊ง คือหน้าคัดมันไม่จับ เดี๋ยววันนี้ ว่าจะยิงไปที่หนองคายเลย เดี๋ยวไปหาที่ทำอยู่ตรงหนองคาย ตอนนี้ก็มาถึงหนองคายเรียบร้อยแล้วครับ คอมแอร์เจ๊งตั้งแต่อยู่ขอนแก่น หน้าโทรมเลยร้อน นอนก็ไม่ได้นอน อุ้ยผอมกระหล่อง โทรมอีกต่างหากบอกให้นอนก็ไม่นอน ตอนนี้ก็กินข้าว มาหาข้าวกินก่อน รอร้าน แอร์เปิด ตอนนี้ก็มาถึงหน้าด่านแล้วครับผม เดี๋ยวจะเอาพาสปอร์ตไป ทำ QR code เอาพาสปอร์ตไปทำ QR code ก่อน ที่ที่คุ้นเคย รออยู่ตรงนี้แล้วกันนะ ตอนแรกถ้าเรามาถึงเราต้องเอาพาสปอร์ตรถไปทำใบ QR code ก่อนนะครับ อาคารผู้โดยสารขาออก ไม่เสียเงิน เสร็จแล้วเราก็เอาใบเล่มม่วง ไปติดต่อ ช่องตรวจคนเข้าเมือง เอ้ย เราต้องไปกรอกก่อน ขอใบตม.2ตม.3ตม.4ถ้ามีผู้โดยสารด้วยนะ มากรอกก่อน แล้วก็ไปเข้าตู้ 4D เสร็จจาก 4D ไปยื่นอีก 6D อีกรอบนึง เสร็จจาก 6D เราก็ ไป 5D อันนี้ขั้นตอนคร่าวๆนะครับ
เดี๋ยวผมบอกให้ครับ มาเลยครับ ไม่ต้องเดินอ้อม
นี่ผม
เดี๋ยวแป๊บนึงเอานี่เลยก่อนเลยโทษครับ สะพานมิตรภาพเมืองโอเค รถพี่เป็นรถอะไร เก๋งกระบะ
รถเก๋งครับ
เก๋งเก๋งเก๋งครับ โตโยต้าฮอนด้า หมายเลขทะเบียนพว 4612
ตอนนี้รถติดขบวนรถไฟเด้อเหมือนพวกเวียดนามว่ะ
เหมือนไพรเมทเหมือนพม่าไงไม่รู้ว่า
เหมือนพวกเวียดนาม ตอนนี้รถบรรทุกเป็นขบวนเลยนะครับ น่าจะไปส่งตรงท่านาแล้ง รถลาว วิ่งฉลุยเลย เข้ามาบ้านเรา ข้อคิดประสบการณ์ แล้วก็อะไรอะ จำไว้เลย <laughs> อุทาหรณ์จำไว้เป็นอุทาหรณ์
ทหอน
พาสปอร์ต ต้องมีอายุครบ
วันเดียวก็ไม่ได้
6 เดือนเต็มนะครับ
วันหนึ่งก็ไม่ได้
ฉิวเฉียดก็ไม่ได้ วันเดียวก็ไม่ได้ ช่วงนี้เราก็มาใกล้ถึงสะพานแล้ว ยังมีคนเดินมาดูอีกเนาะ ร้อนก็ร้อน แม่น้ำโขงออกสีแดงๆนะครับ สีแดงๆ
จำได้ขึ้นใจตอนนั้น ไปค้าของเก่าหมดวันเดียวโดนไป10,000
นั่นแหละเห็นไหมนะ ไอตอนมีอยู่อะไม่มาตรวจหรอก
ใช่แต่พอวันเดียว10,000 บาท
อันนี้ปัญหาตอนนี้ก็คือเหมือนกันครับ พาสปอร์ตหมด ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวจะวนรถเอามาฝากไว้ที่เต็นท์ รับจอดรถ แล้วก็เดี๋ยวทำใบ boarding pass เข้ามา เพื่อที่ว่าคืนนี้จะ ร่วมเวียนเทียนก่อน ตอนนี้เราก็เข้ามาทางฝั่งลาวแล้วนะครับผม สังเกตที่ธงชาติ โอ้ย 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 อันนี้รถ10 ล้อวิ่งออกไปทางท่านาแล้ง ส่วนของเราก็เลี้ยวซ้าย เข้าไปที่ด่าน ยินดีต้อนรับสู่สปป.ลาว เราจะจอดตรงไหนเนาะ แล้วคนเขาจะ เห็น นั่นน่ะ คนไอ้นั่นละ คนน่าจะมาละ รถไทยต้องเข้าฝั่งนี้นะครับ เข้าไปทำฝั่งโน้น ตรงนี้เป็นรถลาว ตอนนี้เราก็ข้ามมา <laughs> มาอยู่ฝั่งลาวเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครจะเข้าเวียงจันทน์หลังจาก ข้ามด่านมาแล้วออกด่านตรงโน้นนะ ด้านนี้เขาจะมีรถเนี่ยสีเขียวสีขาวเนี่ย เป็นรถวิ่งเข้าตลาดเช้าตลาดเช้า ขึ้นรถตรงนี้ได้ครับ ไม่งั้นก็ต้องเช่ารถตู้รถอะไรเนี่ยที่จะจอดอยู่เนี่ย เช่าราคาแพง ก็นั่งรถ เดี๋ยวตอนนี้ พาแม่ย่านางเขาไป ซื้อซิมการ์ดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวมันไม่มี เดี๋ยวแลกตังค์ไว้ด้วย ช่างมันแลกที่นี่แหละ จริงๆว่าจะเข้าไปแลกที่ตลาดเซามอ มันขี้เกียจไอ้นั่นละ
ดูซิว่าเราจะได้แลกได้เท่าไหร่
ร้านอันนี้ร้านแลกเงินมันก็คง
ตรงนี้หรือ
ตรงนี้ เหมือน
เออ
ราคาเรทคงไม่ต่างกันอะ มาแลกตังค์ก่อนครับ ไปซื้อไอ้ นั่นก่อน ไปซื้อซิมก่อน อันนี้ธนาคารพงสวรรค์แลกตังค์ ส่วนเรามาซื้อซิม
อย่างเนาะ
นะ ซื้อซิมหน่อ
กลับไปในเด้อ
ย นะซื้อซิมไปหน่อย โชว์ตังค์หน่อยจ้า กี่ล้าน
2 ล้านเอง ถ้าเป็นเงินไทยคงดีเนาะ
<laughs> 2.4 ล้านครับตอนนี้ เรทนะครับวันนี้เรทที่แรก 491.54 นะถือว่าดีมากเลย ได้เกือบ500อันนี้แรกของธนาคาร พงสวรรค์นะครับผม อยู่ตรงหน้าด่านเลย ที่แรกว่าจะไปแลกที่ตลาดเซามอ ไม่ต้องละตรงนี้เรทก็ดีเหมือนกัน แล้วเราจะเดินทางไปแล้วครับ ไปหาที่พักก่อน ป้ายออกเดินทาง ไม่รู้เขาจะให้ ไอ้นี่เปล่าไม่รู้เขาจะให้
ใช่ไหม
เช็คอินหรือเปล่า
ไม่ต้องถือรถได้ไหม
ไปไม่เป็นไร ไปทางไหนเจ๊
ตามเจ๊มา
อ๋อ
ได้ดีๆเดี๋ยวเจ๊ให้ติ๊บ
<laughs> วันนี้เจ๊รวย <laughs> โอ้ย เจ๊รวยครับวันนี้
กว่าเจ๊จะหัวเราะออกเจ๊นี่เหนื่อยแทบ
<laughs>
ขาลากแล้ววันนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
นี่ตอนนี้รถเราก็ เข้ามาอยู่ด่านลาวโดยสมบูรณ์แล้วครับ โอ้ยเดี๋ยวแอคท่าถ่ายรูปหน่อยเป็นที่ระทึกหน่อย
กว่าจะมาได้กว่าจะข้ามได้กว่าจะข้ามได้
เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ก็มาถึงโรงเบียร์ลาวนะครับมือเราเป็นโรงเบียร์ลาว แล้วก็สะพานลอยนี้ มีอยู่ที่เดียวในนครหลวงเวียงจันทน์ <laughs> อันนี้โรงเบียร์ลาวนะครับ
เพื่อนเราก็อยู่เบยลาวนี่แหละ
เบยลาวเบยลาวเขยลาวใช่ไหม
เบยลาว
เบยลาวใช่ไหมไม่ใช่
เบย
เบย
เพื่อนก็อยู่แถวนี้นี่ กี กี่เฟซหา
ไม่ถามอ่ะ
อันผู้ใดล่ะ จำเฟซไม่ได้สวยไงสวย
<laughs>
อันผู้ใดคือ อันน้อย นี่ดิ มาแล้ววะ
ข้างหน้านี้มันจะมีร้านเฝอ ร้านเฝอเจ้าอร่อยอยู่แต่ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วแหละ ช่วงสายๆนี่บ่ายๆนี่คนแน่นร้านเลยแต่เป็นร้านเล็กๆนะ ร้านเล็กๆเอง แต่จำไม่ได้แล้วแล้วดูอย่าลืมดูแผนที่ด้วยเด้อ
เออ
จำไม่ได้ข่อยจำบ่ได้เด้อ
ตรงไปครับ
เนี่ยน่าจะแถวนี้แหละร้านเฝอเนี่ยขวามือเนี่ยร้านเฝอ สุนินทาสุมิทาอะไรเนี่ยสุมิตาเหรอ
ร้านเฟอร์สมิตา ร้านยา
ถ้าด่านนี้ผ่านก็สบายใจแล้วไปเมืองเฟืองไปวังเวียงก็สบายใจแล้ว
ไปแล้ว
วิ่งได้ทั่วประเทศแล้ว ไม่มีที่จอดรถนะครับ วัดองค์ตื้อนี่อยู่ไกลไหมครับ ตรงกันข้ามไหมครับ ขอบคุณ ตอนนี้โอ้ยไม่มีที่จอดรถแล้ว กว่าจะหาที่จอดได้ แน่นเอียด ดูดินี่คือเขามาหาที่จอดรถกันทั้งนั้นเลยนะ เราต้องจอดไกลครับแล้วก็สะพายกระเป๋าเอา ของพลุงพลังจริงๆน่าจะเอาไปบางส่วนก่อนแล้วค่อยมาเอาแต่ไหนๆก็ไหนๆละ
เอาลงนะแบกได้อยู่ ก็ไปจ่ายเพิ่มอีกนะ
แต่ก็หิ้วของพลุงพลังนะครับผม ไม่มีทางเข้าเลยตรงไป ก็ปิดถนนแล้วเราเอารถเข้าไม่ได้ ขนาดมาตั้งแต่ยังไม่เที่ยงนะ ตรงนี้คือร้านอาหารที่มากินประจำนะ นี่ร้านนี้ วันนี้คนแน่นร้านแน่เลย อีกแล้ว โอ้ยเหนื่อย จอดรถไกล เดิน
เดินมากันเนี่ย
เดิน
อันนี้ที่แจ้งกับเราว่าจะมีรถมา
ใช่ใช่ครับ แต่ว่ามันเข้าเอาเข้าไม่ได้ วน ไม่ใช่3 รอบหรอก4-5มาตั้งแต่ก่อนเที่ยงนะผมอะ เข้าไม่ได้
ใช่
ลอยกระทงเหรอ
ตอนนี้มา
นี่แหละที่อยากมาไง ที่บอกว่าตอนช่วงเข้าพรรษาแล้วผมมาแล้วมันผิดหวังไงช่วงเข้าพรรษา ถึงห้องแล้วครับ วิวถนนคนเดิน บรรยากาศภายในห้องนะ โอ้ยอยู่ วันนี้วิวถนนคนเดิน จะได้หลับได้นอนไหมเนี่ย นั่งสองสาว เนี่ยครับบรรยากาศ บรรยากาศดูดิ โอ้คึก สุดจะครึกครื้น ที่แรกว่าจะเอารถมาจอดที่นี่ครับ แต่ว่าเข้าไม่ได้เขาปิดถนนกันหมดเลย ไม่ให้รถวิ่งเลย ปิดถนน เข้าไม่ได้ ก็เลยจอดไกล นู่น จอดที่เห็นหลังคาโบสถ์ไกลๆโน่นนะครับ ที่เห็นหลังคาไกลๆนั่นนะหลังคาโบสถ์ จอดไว้นั่นแล้วก็เดินหิ้วกระเป๋ามา
บ่ว่าจะเป็นโทรศัพท์กระแจรถตั้งจังซี่เนาะ บางเทื่อ จกออกมาแล้วลืมก็มีเด้เพราะฉะนั้นให้มีสติระมัดระวังตัวนำกันก่อนสิออกไปก็ควรเช็กรถก่อนเนาะ
ตอนนี้มันมืดนะครับ
หรือว่าของท่านใดที่เสียแล้วก็สิสมมุติว่าก็ให้ไปแจ้งทาง กรรมการเพิ่นเด้อ
มันมืดอ่ะ สวยสวยชุดชาวเขาไง
หรือว่าเข้ามาแจ้งทางครูบาอยู่ทางไม้สินนี่ก็ได้
ชุดเหนือเขาก็ใส่แบบนี้แหละ
ฮะ
เนาะ
บ้านข้าก็ใส่แบบนี้
เหรอเออนั่นแหละ
ระมัดระวังเด้อการไต่เปิดไต่เทียน
เนี่ยขนาดดูในกล้องยังมืดเลยอ่ะ
ต้นญาติโยมหลายเด้ เพราะฉะนั้นมาแล้วก็อย่าปล่อยปละโอกาส เอาไป
ไปไหว้พระยัง
จุดไต่เทียน
นี่ขึ้นไปกราบพระมาแล้ว
สำคัญก็คือเอาค่าไว้
ไปกราบพระหน่อยไป
ผู้อยู่ทางหลังผู้อยู่ทางหน้า ให้ระมัดระวังกัน อันนี้มันห้ามกันได้แล้วแห่งก็ดีเนาะสำหรับผู้ที่ถือปืนถือไฟ
หน้าก็ได้โน่นเนี่ย เดินข้างๆแล้วก็ไปด้านหน้า
ให้ไม้พาเวียง ไม้เสือไม้ชิ้นเนาะเด้ ท่านใดเข้ามาแล้วอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงซี่ หรือว่าอยากผูกคอต่อแขน อยู่ทางนอกเนาะถามใส่หน้าศาลาก็มีเด้อ หรือว่าอยู่ทางในซิมอยากผูกคอต่อแขนหรือว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงซี่อยู่ทางในซิมก็มีคือกัน
ไปให้หลวงพี่แกผูกแขนไว้หน่อยถวายปัจจัยก็ได้ นั่นนะฝั่งโน้น
เข้ามาแล้วก็อย่าลืม
ฝั่งโน้น
ถ่ายรูปเซลฟี่
ออกฝั่งนี้ก็ได้
ท่านใดมาแล้วก็เดินชมได้
ออกฝั่งนี้ไป คนเยอะมากตอนนี้ มาไม่หยุดเลย กับข้าวมาบางอย่างแล้ว อันนี้อะไรอ๋อตำหลวงพระบาง
แกเขาอยากกิน
กับแรกตำหลวงพระบางมาแล้ว
เราไม่เอาสามคนอ่ะ
เดี๋ยวให้เปลี่ยนใหม่ หนุ่ม พี่ขอช้อนอันหนึ่ง อันนี้เอาส้อมมาให้สามอันเลย
ขอช้อนอันหนึ่ง
เอาช้อน
ขอช้อนอันหนึ่งจ้ะ
ใช่ ใช่
อ๋อ ครับ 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 ขอโทษครับ
เนี่ย